ศรีทวารวดีค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่มาจากนิสิตนะคะของวิทยาลัยสงฆ์
วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีจัดงานประชุมวิชาการระดับชาติครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 ภายใต้หัวข้อเปลี่ยนพลังผู้สูงวัยเป็นกลไกขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อย่างยั่งยืนในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ณ สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครปฐม ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่บ้าน
และการแสดงนาฏลีลาพุทธปัญญาศรีทวารวดีนะคะ โดยนิสิตดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาสัง
สถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2430
นับตั้งแต่วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีธรรมวราวดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
วันนี้เรามีประชากรในประเทศไทย 66 ล้านคน เชื่อไหมครับ อีก 50 ปีถ้าไม่แก้ปัญหา เราจะเหลือประชากรแค่ 33 ล้านคนเท่านั้นเองพลังของผู้สูงอายุ ในมาตรการของ ดูแลผู้สูงอายุเสริมศักยภาพนั้น มีเรื่องที่จะต้องทำอยู่ 5 ข้อด้วยกันครับ ผมก็ถามท่านผอ.บอกท่านผอ.ท่านเกษียณแล้ว ท่านจะทำอะไร ท่านผอ.ก็บอกโอ้ยคุณท็อปผมเนี่ยเป็นครูมาชั่วชีวิต แก่นักเลย เหลือแค่นั่งน้ำลายยืดเท่านั้นแหละ เดินงองแงงงองแงงงองแงงมา โอ้คุณท็อปเป็นยังไงบ้างบอกโอ้คุณปู่เกษียณมากี่ปีแล้วนี่ เพราะว่าศูนย์นี้นอกจากท่านจะร้องเรียนได้แล้ว ท่านยังตามได้อีกครับว่าไอ้เรื่องที่ท่านร้องเรียนไปเมื่อวันก่อนนั้นเนี่ยนะครับ เวลาโทรมาร้องเรียนเขาจะขอสองอย่าง เขาจะขอเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่โทรเข้ามา
1 2 3ขอภาพครับ
ต้องบอกว่าผู้สูงอายุไม่ใช่วิกฤตนะครับ ผู้สูงอายุนั้นเรามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าวิกฤตที่เราพูดถึงขณะนี้คือวิกฤตของโครงสร้างประชากรที่มันไม่มีความสมดุลกันคือเรามีเด็กเกิดใหม่ที่น้อยและเรามีผู้สูงอายุที่มากกว่าดังนั้นวันนี้เราต้องมาวางมาตรการว่าด้วยจำนวนผู้สูงอายุของเราที่มีมากขึ้นเราจะดูแลท่านอย่างไร เราจะทำให้ทุกท่านที่มีอายุสูงขึ้นนั้นกลายเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศไทยได้อย่างไรการดูแลทุกๆท่านนะครับทั้งร่างกายและจิตใจนั้นเมื่อท่านมีความแข็งแรงเมื่อท่านมีศักยภาพนะครับแทนที่เมื่อก่อนคนอาจจะคิดว่าผู้สูงอายุนั้นเราจะต้องดูแลกลายเป็นว่าท่านจะเป็นคนมาขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ความรู้ความสามารถของท่านนะครับการใช้ศักยภาพของท่านนะครับทำให้สังคมของเรานั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เพราะว่าต้องเรียนว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านนั้นกว่าจะมาถึงวันนี้ท่านมีประสบการณ์ท่านมีความรู้ท่านผ่านอะไรมามากมายดังนั้นเราต้องดึงศักยภาพเหล่านี้นะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้กับเรียกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
การขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์น่าจะมีการดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะตรงนี้ค่ะ
ผมคิดว่าจริงๆผู้สูงอายุไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ แต่ว่าคนไทยทุกคนนะครับคือคนที่จะสามารถขับเคลื่อนให้เกิดอิทธิพลทางความคิดอิทธิพลทางการปฏิบัติและวัฒนธรรมอะไรต่างๆได้มากมายนะครับผู้สูงอายุของไทยนั้นต้องเรียนว่าที่ผ่านมานะครับได้สร้างคุณูปการให้กับประเทศไว้มากมายนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละท่านที่เราพบปะกันอยู่ทุกวันนี้นั้นล้วนแต่เป็นผู้สูงอายุทุกคนทั้งนั้นนะครับดังนั้นซอฟต์พาวเวอร์หรือจากสิ่งใดก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่คนทุกกลุ่มครับจะต้องมาร่วมกันทำไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะผู้สูงอายุ
ถ้าเทียบกับระดับโลกประชากรในเรื่องของผู้สูงอายุนี้ไทยถือว่ายังคงนำแชมป์ไหมคะในเรื่องของผู้สูงอายุมากนะคะ
ยังไม่แชมป์ครับแต่ว่าติดอันดับว่าค่อนข้างมากนะครับในอาเซียนของเรานะครับเราก็ตามหลังประเทศญี่ปุ่นมาติดๆเหมือนกันดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่แก้ไขนะครับไม่ว่าจะสิงคโปร์ญี่ปุ่นนั้นเนี่ยนะครับเราจะกลายไปเป็นสถานการณ์เดียวกับประเทศเหล่านั้นนะครับถึงได้ว่าวันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงเร่งมีนโยบาย5คูณ5ฝ่าวิกฤตประชากรเพื่อเป็นนโยบายสำคัญให้กับรัฐบาลนะครับแล้วก็ทุกกระทรวงและทุกหน่วยงานนั้นได้มาเร่งกันแก้ไขปัญหานี้นะครับ
ค่ะในวันนี้ท่านได้มาเปิดงานที่หมดเราแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะท่านคะตรงนี้ค่ะท่านค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านธรรมวชิรานุวัฒน์ท่านเจ้าคณะภาค 14 ที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมานะครับได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องนะครับกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพว่าในจังหวัดนครปฐมและผมเชื่อว่าในอีกหลายๆจังหวัดครับผู้สูงอายุนั้นจะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนหลายๆมิติของแต่ละพื้นที่ให้เดินไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งและวันนี้เราก็ได้เห็นพลังของผู้สูงอายุในหลายๆเรื่องนะครับ
ค่ะแสดงว่าผู้สูงอายุมีการตอบรับเสียงตอบรับที่ดีกับการที่จะรวมพลังกับเราในการขับเคลื่อนใช่ไหมคะ
มั่นใจครับมั่นใจครับเพราะว่าทุกท่านนั้นล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์มากมายนะครับแล้วก็กระทรวงพมเรานะครับก็จำเป็นที่จะต้องได้ประสบการณ์เหล่านั้นมาขับเคลื่อนกลไกของพวกเรานะครับ
การเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุในครั้งที่เกิดขึ้นน่าจะเห็นชัดเจนในปีนี้ไหมคะ
ต้องเริ่มในปีนี้ครับรอไม่ได้แล้วเราเหลือเวลาไม่มากแล้วครับ